เหมยลี่มาจาก
ค่ะ มาจากเวียงจันทน์ค่ะ
มาจากเวียงจันทน์เลย
ค่ะค่ะ
แต่ก่อนเหมยลี่ทำเกี่ยวกับ
ทำขายออนไลน์อยู่ค่ะ ปัจจุบันนี้ก็ยังขายอยู่
อ่า ก็ยังขายอยู่
ค่ะ
แล้วทำไมถึงมาทำนวดหน้า
เพราะว่าเหมยลี่อยากมีอาชีพที่เป็นแบบความชอบของตัวเอง แล้วก็ส่งต่อความชอบให้มันมีประโยชน์ต่อคนอื่นด้วย
อืม
ค่ะ
อ้าว แล้วทำไมถึงมาเลือกเรียนที่นี่
ทำไมต้องเลือกครูธัญงั้นใช่ไหม
เออ ใช่ <laughs>
เพราะว่าเหมยลี่ชอบครูธัญมากเลย บอกจริงๆ เพราะว่าตั้งแต่ที่แบบรู้จักว่าเออ
<coughs>
พอรู้สึกว่าเออ เราอายุเริ่มมากขึ้นนิดหน่อย เราเราไม่ใช่สาวๆสิบแปด
อืม
สิบ ยี่สิบ รู้สึกว่าเออหน้า
อืม
หน้าตาเราเริ่ม เริ่มเปลี่ยนไป เราก็เลยเริ่มไปนวดหน้าแล้วก็ดูใน
อืม
YouTube ก่อน ดูใน Facebook ก่อนแล้วพอมาเจอครูธัญก็ติดตามตั้งแต่ตอนนั้น
อืม อืม อือหือ
แต่ว่าแบบที่ทำให้หนูตัดสินใจมาคือหนูชอบครูธัญ ครูธัญคือต้นแบบของหนูเลย หนูอยากเป็นแบบเหมือนครูธัญ ก็เลยตัดสินใจมาที่นี่เลยค่ะ
อือหือ แล้วพอมาแล้วเป็นไงคะ
พอมาก็ดีใจมากแล้วก็แบบสมความตั้งใจที่รอนาน เพราะว่ามีเรื่องหนึ่งอยากจะเมาส์ เพราะว่าหนูจองก่อน แล้วพอดีติดครูธัญติดงานไปที่เกาหลี หนูยอมทิ้งตั๋วเครื่องบินเพื่อรอครูธัญกลับมาค่ะ
อืม โอ๊ ย
แล้วก็มารอบนี้ก็เลยมา
โอ๊ย เดี๋ยวต้องมีของขวัญให้
ค่ะ
เดี๋ยวต้องมีของขวัญให้
ขอบคุณค่ะ
เออ เพราะว่าแบบเหมยลี่มาจองช่วง ช่วง ช่วงที่พี่ไปเกาหลีใช่ไหม
ใช่ใช่
อืม เดือนที่แล้วทันพาลูกศิษย์ไปแข่งนวดหน้าที่เกาหลีแล้วก็เลยแบบว่า
ค่ะค่ะ
เฮ้ย ก็บอกให้ทีมงานเคลียร์ให้หน่อย เพราะว่ากลัวบางคนเนี่ยจองมาแล้วเขาแบบไม่เจอไง
ค่ะค่ะ
เออ
ใช่
โชคดีที่ทีมถามทักถามไปก่อน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าหนู หนูคิดว่าจะจอง
อืม
จะจองที่อยู่แล้ว จะจองอะไรเรียบร้อยแล้ว
<clears throat> อืม
แต่ว่า พอ อืม หนูมาคิดไม่ได้ เพราะว่า เพราะว่าต้อง
อืม
ต้อง ต้องได้เจอครูธัญ
โอ้โหสุดยอดเลย
ก็เลยไม่ยอมมาค่ะ
เดี๋ยวต้องเตรียมของขวัญให้เหมยลี่ด้วยเออ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะโอเค
<chuckles>
เพราะฉะนั้นนะคะ เหมยลี่มาปุ๊บแล้วได้สมทุกอย่างเลยไหม
สมทุกอย่างแล้วก็แบบได้มากกว่าที่ ที่ ที่คิดไว้
เดี๋ยวถ้าเพื่อนๆท่านไหนนะคะ ที่อยู่ฝั่งเวียงจันทน์ฝั่งลาว
ค่ะ
อยากที่จะนวดหน้ากับเหมยลี่ ทักเข้ามาใน inbox ได้ แล้วเดี๋ยวท่านจะให้น้องๆทีมงานส่ง
ได้ค่ะ
contact การติดต่อของเหมยลี่ให้เนาะ
ค่ะ
อ่า โอเค
แล้วเหมยลี่ก็อยากบอกว่าเหมยลี่เรียนจบแล้วนะ แล้วก็ถ้าใครอยากนวดหน้าก็ติดต่อได้ เหมยลี่จะแบบออกไปทำถึงบ้านให้ก็ได้ เพราะว่าเทคนิคทุกอย่างได้หมด แล้วก็ผลิตภัณฑ์นะเหมยลี่จะเอาจากครูธัญไปรับรองว่าคุณภาพไม่ตกแน่
โอ
ค่ะ <chuckles>
้ ปีหน้าไปแข่งเกาหลีเลยไหม
อยากไปมากเลยค่ะ วันนั้นที่ครูบอกแบบตาลุกวาวเลย
<laughs> อื
คืออยากไปจริงๆ
ม อ่า เห็นไหม
คือ
เพราะนั้นกลับไปแล้วไปตั้งตัวไปฝึกแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวมีโอกาสเราไป